ฝนลงเม็ดอ่ะลูก เอาเลยมาอ่าปังตักนะลูก
หน้าสู้ดิน นะครับมาตั้งแต่
ว่าแม่ไง อ๋อ กี่โมงก็ไปเฝ้าแม่แล้ว
อืม จ้าจ้าลูก
อดีตไม่ยิ้ม แล้วกันยี่สิบสี่แล้วอีกห้านาที ให้อาหารหรือว่าไปดูโชว์
เดินดีนะ
ให้อาหารหรือโชว์ ข้างล่างอะไรค่ะจะได้ไม่ต้องปีน
แม่มองไม่เห็น
แต่ว่าเราได้
ตั้งกล้องรอเรากันทุกคนแล้วยังไงไปเร็วขนาดนี้ที่นี่เดี๋ยวเอาดีค่ะขออีกสักหนึ่งรอบเพื่อความชัวร์กับเมื่อกี้อาจจะพุ่งรอบที่สองยังยังโดนเลยขออีกรอบ
นี่หรอ
ข้างหน้าก็มีครับ ตรงนี้ก็มี
นี่ไงเออไปดิ โอ้ดุจังเลย มีชนตัวเล็กด้วยนะ เอาหัวชนตัวเล็ก
ได้มาหนึ่ง
เห็นไหม
หน้าที่พาทุกท่านเนี่ยไปชมการทำงานของพวกเขาในครั้งนี้ โอ้โห มากันเยอะเลยนะคะมาแล้วค่ะท่านมาแล้วสะพานพระรามแปดแห่งซินารีเราแล้วก็ขึ้นมาบนฟุตบาทมาใกล้ๆชิดๆท่านผู้ชมเลย มาทั้งหัวเขียวหัวน้ำตาลหัวขาวก็มานะจ๊ะคุณปิ๊งคราดไวๆมากไม่เป็นไรก็รีแลกรอบที่หนึ่งค่ะรอบที่หนึ่ง นี่ตัวที่ปฏิบัติหน้าที่นะคะคอยดูแลเป็ดก็ทำหน้าที่เป็นอย่างดีนะคะสังเกตนะคะ
อ่ะดูมันหน่อยดูมันหน่อย
จริงจริง
ให้คนไปยืนให้ตรงนั้นน่ะที่มัน อ่าเนาะ
ย่าจับก็แก่พอดีเลย
กลับบ้านดีกว่า